เอาปากกา
ปกติจะมี50 60แต่วันนี้มีราคาเดียว
โอ้เป็นกระมังเลยค่ะพี่
โอ้ยพูนเลยเดี๋ยวไม่เท กินไม่หมด
อันนี้เป็นกับแก้มหรือว่ากับข้าวพี่
แก้มครับ
กับแก้มนะท่านผู้ชม
กินประมาณ 5-6 คนโอ้ยได้เลย
โอ้โห วันนึงนี่ขายวันประมาณกี่ตัวคะพี่
วันนี้120ตัว
โย่120ตัวท่านผู้ชม
ทำไม่ไหว
จ้า
แค่2 คน
ทำไม่ไหวนะคะคุณลุงบอก
มันทำได้เท่านี้ล่ะ
ค่ะ
ต้องตื่นตั้งแต่ตี 5
ตี 5นะ
โอ้ยตื่นมาตั้งแต่ตี 5นะท่านผู้ชมการเตรียมวัตถุดิบนะคะ
มันจะขึ้นไปเรื่อยๆจนถึง150อ่ะ
โอ้ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะวันนี้เราอยู่กันที่ตลาดคลองถมตลาดไทนะท่านผู้ชมร้านที่เราจะมาแนะนำวันนี้นะคะเป็นร้านของลุงโนนะคะยำกบนะ รสแซ่บเลยนะท่านผู้ชมแล้วก็คุณลุงเขาขายดีมากเลยนะคะวันนี้เรามาแนะนำร้านของคุณลุงเนาะก็เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศคุณลุงยำกันนะคะไปเลยจ้าด้านหลังนะจ๊ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมร้านนี้นะคะ ยำกบนะคะราคา60-50 บาทนะคะก็คือจะเป็นไซส์ตามตัวนะท่านผู้ชม ก็จะเป็นตัวแบบนี้นะคะ ราคา60-50 บาทนะคะนี่ ไปเดี๋ยวเราไปคุยกับแม่ค้ากันนะคะพี่สวัสดีค่ะ
ค่ะ
จ้ะ อันนี้พี่เปิดร้านช่วงกี่โมงคะพี่
2 โมง
บ่าย 2 โมงเริ่มขายแล้วเหรอคะ
บ่าย 2 โมง ค่ะ
อ๋อบ่าย 2 โมงถึงประมาณกี่โมงคะพี่
ประมาณทุ่มกว่าๆก็หมดแล้วประมาณ
ทุ่มกว่าๆก็หมดแล้วนะพี่
ใช่ค่ะ
โอ้มาช้าอดนะคะร้านนี้
ถ้าเต็มที่ก็ประมาณ2 ทุ่ม
จ้า
ถ้าวันไหนฝนตกก็2 ทุ่ม
ค่ะ
เรื่องอะไรครับ
เลือกเลยจ้า
รสจัดนะครับครับผม
สองราคานี่เป็นยังไงอะคะพี่เป็นขนาดตัวเหรอคะพี่
ใช่ค่ะนับ
ได้เป็นตัว
อันนี้คือ
จะขายเป็นตัวแต่
นี่ 60
50เหรอคะ
วันนี้มี 60 ราคา
วันนี้มีราคาเดียว
อ๋อวันนี้มีราคาเดียวค่ะท่านผู้ชม
เดียว
ช่วงนี้กบหายากครับแพง
จ้า
ครับ วันนี้เหลือตัวเดียวแล้วครับกบทอด
เป็นพริก
จะทอดมาน้อยกว่าต้มไง ค่ะจะทอดมา
ทอดมาไม่เยอะ
คนจะนิยมทอดต้มมากกว่า
แล้วแต่ชอบแต่พ่อค้าเขาชอบกินทอด มันฉ่ำเลย
อ๋อ แบบทอดก็มีท่านผู้ชมเหลือตัวเดียวนะคะ
กินเข้าไปเหมือนกินมัน
แบบทอดนี่เท่าไหร่คะพี่
60 บาท
คล้ายๆกบย่างอ่ะ
อ๋อเหมือนกัน
ค่ะ
แต่อย่างเงี้ยมันจะกินนุ่มๆ
ถ้าเวลาทอดมันจะหดไง
แต่นั้นถ้ากินเนี่ยมันจะฉ่ำ
จ้ะ วิแปลกมากพี่ใส่อันนี้
กิน แบบ
หัวปีค่ะมันเป็นสูตร
มันก็แห้งนะ
ปกติ
โบราณ
แต่ว่าเวลาเรา
หนูกินอยู่นะแต่ว่าหนูยังไม่เคยเห็นเขาใส่อันนี้นะ
กัดเนื้อกบอ่ะ มันจะมีรสชาติติดเข้าไปแบบเต็มๆอ่ะ
ค่ะทุกวันนี้ไม่ค่อยมีคนใส่แล้ว
อ๋อ
ทุกวันนี้ถ้าพริกเผาเขาก็จะใส่พริก
กินสมุนไพรอะไรต่ออะไรแต่พวกนี้มัน
จ้ะ
เผาถั่ว
นุ่มแต่มันก็มีรสชาติ
จ้ะ
อันนี้จะพริกเผาทำเอง
มันรวมกัน ได้ครับ
พริกเผาทำเองท่านผู้ชม
ยำไปในชุดเดียวกันเลย
สั่งได้นะคะแซ่บๆเลยพี่
เอาของน้องอีกตัวหนึ่งยำไปชุดเดียวกันเลย
ทอดเหรอ
สั่งได้นะจ๊ะ
อร่อยผม
เครื่องมันจะถึงไหม
ลูกค้าชอบ กับแก้มเลย
เครื่อง มันจะถึงไหมเพิ่มเครื่องอีกไหม
เพิ่มเดี๋ยวต้องเพิ่ม
60 บาทค่ะพี่
เครื่องไม่ต้องกลัวแน่นๆ
แซ่บๆเลยจ้า
สมุนไพรดี แต่ทอดมาก็เยอะเพราะว่าเวลามันน้อยทำสองคนเอง
แต่ที่แล้วไม่มา
อาทิตย์ที่แล้วติดธุระ งั้นไม่มีว่า
ผมว่าเดินหาอยู่
<laughs> ติดธุระ
ปกติจะไม่เคยหยุด
ครับ
นอกจากติดธุระจริงๆเพราะคนขายดีอยู่ไงที่เนี่ย
ติดธุระ
เป็นพริกเผานะท่านผู้ชมอันนี้เป็นพี่เขาทำเองนะจ๊ะ
แบ่งกันหัน
อันนี้คือรวมกันได้ด้วยเหรอคะ
ได้ค่ะ
ได้ครับแล้วแต่สั่ง
ลูกค้าจะสั่งกี่ตัวก็รวมได้
อ๋อ จ้ะ
ขายเป็นตัวครับ
จ้ะขายเป็นตัวค่ะ
ตัวเลยครับ
ปกติจะมี50 60แต่วันนี้มีราคาเดียว
โอ้เป็นกะละมังเลยค่ะพี่
โหพูนเลยเดี๋ยวไม่เท กินไม่หมด
อันนี้เป็นกับแก้มหรือว่ากับข้าวพี่
แก้มครับ
กับแก้มนะท่านผู้ชม
กินประมาณ5-6 คน
โอ้ยได้เลย5
โอ้โห
คนได้อยู่
โอ้5-6 คนนะท่านผู้ชมเยอะจริงๆค่ะ
เยอะมัน ฟูครับ
ครั้งแล้วจะเป็นกับข้าวที่ผมให้แยกเครื่องไปอ่ะแช่เย็นอ่ะ
อ่า ใจเย็นไว้
เอาตอนเช้ากลับมาแช่กลับมายำเองอร่อย
ใช้ได้ครับผม
อืม
ลูกค้ามาจากในกรุงเทพอ่ะ เอาไปที 4-5 ตัว
อืม
4-5 ตัวก็แยกเป็นชุดๆไปก็ไปใส่ตู้เย็นไว้
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
ใช้ได้ใช้ได้รับประกัน
โอ้
เพราะเขามาไกล
แต่ถ้าไม่ใส่ตู้เย็นไม่รับประกันครับ120รับประกัน
ค่ะ
เผ็ดไหมคะ
อยู่ได้ 7 วัน
เก็บเอง
น้ำมะขามนะคะน้ำปลา น้ำตาลชูรสนะคะ พี่มีขายที่อื่นไหมจ๊ะพี่
ขายเฉพาะที่นี่ค่ะ วันนี้วันเดียว
อ้าววันนี้วันเดียวค่ะท่านผู้ชม
ในสวัสดิ์แก้วสุขใจ
<laughs> ต้องมาหาพี่เขาวันเดียวค่ะ
วันพฤหัสที่นี่ที่เดียว
จ้า
เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
ครับ
ก็คือวันอื่นไม่ได้ขาย
ได้
ถ้าวันอื่นจะ
ค่ะ
เข้ามา
ขายยำอย่างอื่น
เราไม่ต้องโทร
จ้าอืม
อ๋อไม่เป็นไรหรอกเข้าใจไว้ใจกันโดนะ
ให้ดูก็ได้
ได้ได้
กดดูก็ได้นะก็จะเด้ง
กับแก้มนี่สุดยอดเลยนะท่านผู้ชม
นี่น้องให้ดูขอบคุณครับครับขอบคุณครับ
กับข้าวก็อร่อยกับแกล้มก็เด็ดนะคะ สั่งได้นะจ๊ะ
ครับยำกบครับผม ครับผม
สั่งได้นะจ๊ะ
60 บาท
เอายำกบต้มค่ะ
ครับผม
เผ็ดไหมคะ
ขอบคุณครับผม ได้นะครับเหลือน้อยแล้วนะ
เหลือน้อยแล้วค่ะท่านผู้ชมตอนนี้จะ6 โมงนะคะก็เริ่มทยอยหมดแล้วนะคะ
ลูกค้าบอกหาทานยากไง
จะหาทานยากค่ะ
มันไม่ค่อยมีขาย ลูกค้าก็เลยมาไกลส่วนใหญ่ บางคนมาจากลาดกระบังบางคนมาจากปทุม
จ้ะ
ได
อ๋อ้
เอาเผ็ดไหม ยำเลยบ้าหรือเดี๋ยวค่อยกลับมา
ใส่หัวปีด้วยค่ะ
โอเค
ได้เลือกไว้เลย ได้ เผ็ดไหมรสจัดนะ
ตัวอ้วนๆเลยท่านผู้ชม
เลือกตัวไหมหรือตัวไหนก็ได้
เลือกตัวได้นะจ๊ะ
เอายังไงก็ได้ได้ค่ะ
ค่ะมาเลยนะพี่ <laughs> เนื้อเยอะนะคะ
เอาเผ็ดไหมคะ
ขอบคุณครับ
วันนึงนี่ขายวันประมาณกี่ตัวคะพี่
วันนี้120ตัว
โย้120ตัวท่านผู้ชม
ทำไม่ไหว
จ้า
ทำแค่สองคน
ทำไม่ไหวนะคะคุณลุงบอก
มันทำได้เท่านี้แหละ
ต้องตื่นตั้งแต่ตี
ค่ะ
5
ตี 5นะ
โอ้ยตื่นมาตั้งแต่ตี 5นะท่านผู้ชมการเตรียมวัตถุดิบนะคะ
กบทำไม่ดีมันคาว
อ๋อใช่ค่ะ
กบครับ
วันละ120ตัวนะท่านผู้ชมไม่ธรรมดานะคะขายดีมากๆเลยนะคะ สั่งได้นะจ๊ะ
ครับ ขอบคุณครับผม 50 ไม่มีครับ
วันนี้มีแต่ 60ค่ะลูกค้า
มีแต่ 60ไซส์เดียว
วันนี้กบเป็นตัวใหญ่
มันเลือกยากแล้วช่วงนี้กบมันไม่ค่อยมีแพง
ของขึ้นทุกอย่างเลยนะคะพี่
ค่ะ
หน้านี้กบมันจะราคานี้โลละ 120 130
อ๋อ อ๋อค่ะ
ไซส์นี้4ตัวโล
จ้ะไซส์4ตัวโลนะคะ
ถ้าปลายปีมันจะถูกลงมาหน่อย
ค่ะ
ช่วงเดือนกันยาพวกนี้กบจะเยอะ
อ๋อ ราคาขึ้นลงนะคะพี่
ครับผมไม่แน่นอน มันจะขึ้นไปเรื่อยๆจนถึง150อ่ะ
โอ้
บางที150ยังไม่มีเลย ถ้ามีไม่ได้ขนาดมันเราก็ไม่ได้ขาย
จ้ะ จ้ะ
ตัวเล็กมากก็ขายไม่ได้
จ้ะ
ที่เขาสั่งไว้อะ
อืม
เลือกตัวไว้ เอาเผ็ดไหม จ้า
พี่ขายมากี่ปีแล้วอะคะเนี่ย
ขายยำกบเนี่ยเหรอ
จ้ะยำกบเนี่ย
น่าจะเกือบ10 ปีละ
10
ค่ะ
โอ้เป็น10แล้วค่ะท่านผู้ชม
แต่เมื่อก่อนไม่ได้ขายที่นี่เพิ่งขายที่นี่ยังไม่ถึงปี
จ้าจ้ะ จ้า มาเปิดตลาดได้ที่นี่ไม่ถึงปีค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าขายมาแล้ว10ปีแล้วนะ
เมื่อก่อนจะขายอยู่แถวบางปะอิน
อ๋อค่ะ
ว่าไง ทีที่แล้วมาไหมเพื่อหาที่แล้ว มาเจอไหมไม่เจอ <laughs> ติดธุระติดธุระ
โทษนะผิดนัด <laughs> เนี่ยค่ะลูกค้าประจำกินทุกอาทิตย์
ลูกค้าประจำเหรอพี่
ค่ะทุกอาทิตย์
พี่กินทุกอาทิตย์ได้เหรอพี่ เป็นอ๋อทุกอาทิตย์เลย เป็นไงพี่แซ่บไหม <laughs> แซ่บนะท่านผู้ชมทุกอาทิตย์นะคะต้องมาจัดนะคะทุกอาทิตย์เลยนะคะเพราะว่า
ตอนแรกๆสั่ง
จบครับ
ไปหาทานที่ไหนไม่ได้เนาะต้องมาหาคุณป้าที่นี่นะคะเพราะว่าขายวันเดียวนะ ยำกบจ้า
ครับผมสั่งได้นะครับ ครับผม ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ ใส่อย่างนะ
ไม่ใส่หอมแดง ใส่หอมแดงกับปลาทู
จ้าหลังได้จ้า
สั่งได้จ้า
เอายำกบค่ะ
ตอนนี้ก็ จะ6 โมงก็ใกล้หมดแล้วนะคะ ประมาณสักทุ่มกว่าก็หมดแล้วนะคะ คุณลุงป้าบอกนะคะ มาช้านี่อดจริงๆค่ะท่านผู้ชม เผ็ดไหมคะ
ขอบคุณครับ กดสั่งได้นะ
ยังอยู่
ตัวไม่โดนไฟ สั่งได้ครับ
สำหรับใครนะคะที่อยากมาอุดหนุนร้านยำกบของคุณลุงนะคะ ก็สามารถมาได้นะคะ ที่ตลาดไทนะคะ ทุกวันพฤหัสเลยนะคะ คุณลุงจะเปิดร้าน ตลาดวันเดียวเปิดร้านบ่าย 2 โมงนะคะ ถึงไม่เกิน2 ทุ่มทุ่มกว่าก็หมดแล้วนะคะค่ะจ้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามนะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้หนูขอบคุณมากนะคะค่ะ